ในสายตาของศัตรูหรือว่าคู่อริของคุณเนี่ยเขามองคุณอย่างไร คลิปนี้เนี่ยเป็น random นะคะ เดี๋ยวมาเช็ค energy พลังงานกันก่อนนะ ถ้า energy ตรงพลังงานตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้า energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ใช่ของคุณ ไหนขอดูหน่อยนะคะ งั้นขอดูเอ่อ energy ของตัวคุณก่อนแล้วกันนะคะ ไหนขอดูหน่อยนะคะ energy ของตัวคุณเป็นอะไรยังไงบ้างคะ เป็น Three of Cups ไหน ได้สำรับละคะ โอเค จากจากไพ่ที่ขึ้นมานะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ จะบอกว่าสองบุคลิกก็ก็ว่าได้นะคะ คือคุณเนี่ย เป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียวนะ ชอบเก็บตัว ชอบอยู่เงียบๆ ไม่ค่อยอยากสุงสิงกับใคร แต่ว่าถ้าอยู่กับเพื่อนเยอะๆ เพื่อนหลายๆคน หรือว่ามีคนแบบ อยู่ท่ามกลางผู้คนน่ะ ที่ที่คุณสนิทนะ คุณจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ เฮฮาสนุกสนาน คุณจะเป็นคนที่คุย คุยไม่หยุด พูดน้ำไหลไฟดับ คือพูดเยอะมากๆกับเพื่อนที่สนิทกับคนที่สนิทจริงๆ แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ไม่สนิท เลย แต่ว่าอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆ แต่ว่า ท่ามกลางคนเหล่านั้น คุณไม่สนิท คุณก็จะเงียบ เข้าใจนะคะ นึกภาพออกใช่ไหม เออ คือยิ่งสนิทคุณจะยิ่งพูดเยอะ ยิ่งสนิทคุณก็จะแบบโอ้โห สรรหาเรื่องอะไรไม่รู้มาพูดเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่า ถ้าคุณอยู่คนเดียว คุณจริงๆคุณอะชอบชอบอยู่คนเดียว ชอบอยู่เงียบๆนะคะ ไม่ค่อยแบบอยากไปยุ่งยุ่งวุ่นวายอะไรกับใครสักเท่าไหร่ นะ อ่ะโอเค ขอดูนะคะ ใน สายตาของศัตรูหรือว่าคู่อริของคุณเนี่ย เขามองว่าคุณเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เขามองว่าคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ อืม อ่ะ คือในสายตาของศัตรูเนี่ย เขาจะมองว่าตัวคุณนะคะ เป็นคนที่จริงๆแล้วไม่ได้สนใจอะไร คือเวลา มีปัญหาหรือมีการทะเลาะมีปากเสียงอะไรกันอย่างเงี้ย เขาจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ ลอยตัวอยู่เหนือปัญหามากๆ คุณไม่ค่อยสนใจอะไรสักเท่าไหร่ คุณจะแบบเออ จะด่าก็ด่ามาสิ แล้วยังไง อะไรอย่างเงี้ย จะบอกว่าเป็นคนกวนประสาทอยู่นะ ตัวคุณนะนะคะ คือคุณเขาจะบอกว่าจะบอกว่าอย่างในสายตาของศัตรูของคุณเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย เป็นคนที่แปลกคนเหมือนกันนะ คืออย่างบางครั้งเนี่ยเขาแซะเขาเหน็บแนมอะไรต่างๆนานา คุณกลับนิ่งเฉยไม่ได้แบบ ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเลย จนบางครั้งเนี่ย ไอคนที่อึดอัดหรือไอคนที่โมโหอ่ะ ก็คือศัตรูของคุณนั่นแหละ มันมันรู้สึกว่า ทำไมคนนี้มันนิ่งได้ขนาดนี้วะ โอ้โห นี่แซะขนาดนี้แล้วยังไม่รู้สึกอะไรอีกหรอ ทำไมนิ่งมันแปลกจังเลย คือมัน อะไรขนาดนั้น คือมันจะนิ่งอะไรขนาดนั้น คือความนิ่งของคุณน่ะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่รู้หรือว่าทำเป็นไม่รู้นะ แต่ว่าคุณแค่รู้สึกว่าทำไมจะต้องเอาตัวเองไปแลกกับคนแบบนั้น ทำไมจะต้องเอาตัวเองไปแบบ เหรอเกลือกกลั้วกับคนแบบนั้นเหรอหรือจะต้องแบบจะต้องทำยังไงคือแบบคือคุณเป็นคนที่กวนมีความกวนอืมอยู่นะนิดนึงนะคะ อ่ะไหนขอดูเพิ่มเติมหน่อย ไอสายตาของศัตรูหรือว่าคู่อริของคุณเนี่ยเขามองคุณอย่างไร นะคะขอไพ่อธิบายให้ละเอียดละเอียดอีกนิดนึงนะคะเขามองว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ ถ้าได้คือเขามองว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เชื่อใจได้นะไว้ใจได้แต่ว่าพอ มี มีใครมาทำอะไรให้คุณเนี่ยอย่างในกรณีของศัตรูหรือคู่อริของคุณเนี่ย คุณทั้งคู่อาจจะเคยสนิทกันมาก่อนมากๆอย่างเงี้ยค่ะคือเขาคนนั้นน่ะจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ไว้ใจคนเป็นคนที่เชื่อใจคนแต่ว่าถ้าใครได้ทำลายความเชื่อใจของคุณไปแล้วอ่ะ ก็คือเตรียมนะเตรียมรับถึงความเย็นชาเตรียมรับถึงความ เอ่อเยือกเย็นเตรียมถึงความแบบ เอ่อหายนะ อย่างนั้นก็ได้เหมือนกันนะเขารู้สึกว่าลึกๆแล้วเขารู้สึกว่าเออไม่น่ามีปัญหากับคนนี้เลยแม่งเอ้ย เอ้ยพูดได้ไหม อ่ะไม่น่ามีปัญหากับคนนี้เลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง เขาอะยังรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ปรับตัวกับสถานการณ์ ของความกดดันได้ได้เป็นอย่างดี รู้ว่าควรจะต้องทำตัวยังไงกับสถานการณ์ที่มันกดดันขนาดนี้เพราะว่าตัวเขาเองยังรู้สึกว่า ถ้าเป็นตัวเขาอ่ะเขาคงไม่สามารถรับมือกับสถานการณ์ที่มันกดดันขนาดนี้ได้ดีเท่าคุณนะคะเขาอันเนี้ยยังยังมีความชื่นชมนะหมายถึงว่าตัวเขาอ่ะเขาแอบยังแอบมีความชื่นชมตัวคุณเหมือนกันว่าเออ เป็นคนที่แปลกดีเหมือนกันเป็นคนที่ แอบเนี่ยน่ากลัว เหมือนกันนะคือไม่ได้เป็นคนที่ ด่ามาด่ากลับอะไม่ใช่แต่ว่าเหมือนเป็นคนที่รอจังหวะและเวลาในการที่จะ ทำอะไรบางอย่างนี่แหละน่าความน่ากลัวของคุณของคุณเนี่ยมันคือตรงนี้แหละค่ะ